นี่คือเฮลิคอปเตอร์แบบ ลำเลียงแบบ1เฮลิคอปเตอร์ลำเลียงแบบที่1นะคะพลล1แบบเครื่อง UH-1H ประจำการกองทัพเรือได้รับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ สวัสดีช่องน้องฉงายถ่ายละครสั้นนะคะ ดูหนังสั้นที่หนูใช้ลุงแดงถ่ายทำไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูชีวิตจริงค่ะ เนื่องจากว่า รถเนี่ยมันเพิ่งออกจากอู่นะคะ หลังจากที่ซื้อมาเราก็เอาไปซ่อมนะ คราวนี้ก็หนูก็จะเอารถน่ะมาทดลองขับดูสักนิดนะคะ วันนี้ก็จะขับระยะทางไม่ไกลมากนะคะ ไปกลับก็ประมาณ200กว่ากิโลนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูความเร็วที่ลุงแดงทำได้นะคะ ก็นี่นะคะ ความเร็วกับรอบเครื่องก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้รถมันจะมีอาการอะไรไหมนะ แต่สิ่งที่หนูกลัวและหลอกหลอนหนูมาทั้งชีวิตในการขับรถก็คือหนูกลัวความร้อนมากนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้การเดินทางราบรื่นนะคะ สาธุความร้อนอย่าขึ้นนะ เดินทางปลอดภัยนะลุงแดงนะ ลองเทสกันหน่อยว่าวันนี้ลุงแดงเป็นอย่างไร
We gotta take a night train to the default city to rock up its fucking ancient walls. We gotta take a night train to the default city to make a stream down in reverse. We gotta take, take, take all dirty night train. Yeah, we gotta take, take, take.
แวะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงกันสักนิดนะคะ ลุงแดงเนี่ยบริโภคแก๊สโซฮอล์95 นะคะ ก็ในการวัดกิโลคร่าวๆนะคะ ลุงแดงเนี่ยน้ำมัน1 ลิตรนะ แกวิ่งได้แค่8 กิโลนะคะ
เก็บแต้มบูด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดินไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนะ <laughs> ว่ามันมีอะไร ผิดปกติหรือเปล่านะหนูจะไปดูแล้วก็เดี๋ยวจะไปรายงานพ่อนะคะ ก้มดูใต้ท้องกันสักนิดนะคะ นั่นไงเอาแล้วไงเอาอีกแล้วเห็นน้ำไม่ได้เห็นน้ำแล้วมันจะหลอนนะมัน เดี๋ยวนะน้ำอะไรวะเนี่ยน้ำแอร์หรือหม้อน้ำสาธุน้ำแอร์เนาะอย่าเป็นหม้อน้ำเลยคุณถ้าน้ำดันออกมานี่เครียด เฮ้ยเซ็งมากเลยประสบการณ์รถเก่าหนูยิ่งไม่ค่อยดีซะด้วยกับเรื่องหม้อน้ำเนี่ย
มันมีหยดอยู่2จุด
เออตรงไหน
ตรงนี้กับตรงนี้
เออตรงนั้นน้ำหม้อน้ำออกเลยมั้ง
รอดูก่อน
อืม
อะไรเราพกมา5 ลิตร พอที่จะเติมหม้อน้ำทุกลูก
ไม่มันไม่น่าพ่นลงอะหรือเราต้องเปลี่ยนฝาถังยังมองอยู่นี่
เปลี่ยนฝาหม้อน้ำอ่ะ
เออ เพราะเก็บดันความดันไม่อยู่อะ
ใช่เก็บความนั้นไม่อยู่อีก250ฝาหม้อน้ำ
ออกเดินทางวัดดวงกันต่อนะคะไปกับลุงแดง น้ำอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหหยดมาเต็มเต็มไหมเนี่ยโดนเท้าหนูเนี่ย
ความแอร์อยู่ล้น
โอ้โหเซ็งน้ำอะไรน้ำอะไรไม่รู้น้ำตอนที่พ่อฉีดน้ำปัดกระจกหรือเปล่า
ฉีดน้ำ กินไปข้างเดียวเลย
คือน้ำฝนมันรั่วเข้ามา ทุกคนดูนะคะตอนเนี้ย ฝนมันตกแล้วนะ
ครับ
แล้วก็อะไรวะเนี่ยลุงแดงมันมีน้ำอะไรหยดเข้ามาใน ขณะนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะขณะนี้หนูอยู่ที่หาดกินรีหรือหาดขอดนะคะที่นี่นะคะก็เป็นในส่วนของฐานทัพเรือแล้วก็ยังเป็นลานกางเต็นท์นะคะท่านใดสนใจก็มากางเต็นท์ที่นี่ได้นะคะ
ทุกคนคะที่นี่คือหาดกินรีหรือหาดขอดนะคะ ก็ตรงเนี้ยเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าก็มี นักท่องเที่ยวมา กางเต็นท์อยู่บ้านนะคะ แต่ว่า ขยะจะเยอะไปสักนิดนึง แต่เมื่อสัก5 ปีที่แล้วที่หนูมาเนี่ยสะอาดมากๆเลยนะคะ ไม่มีขยะเลยนะ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่มีขยะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันต่อที่หาด EOD นะคะเดี๋ยวเช็คสภาพลุงแดงสักนิดนะคะ
สอบน้ำหน่อย ถ่ายเครื่องหน่อยดิ เดี๋ยวถ่ายฝากระโปรงนะ
กล่อง
เห็นไหม
เห็น
มีน้ำอยู่นะ
ต่ำกว่าขีดลอง
นะ มาดูด้านนี้ ใช่ไหมเกินขีดนิดนึงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่น้ำกำลังไหลกลับวะเนี่ย
น้ำ
น้ำกำลังไหลกลับนะ
ใช่ แต่เมื่อเช้าก็เติมไปพอดี
ก็ไม่พ้นออกมาก็ไม่เป็นไร
ก็มันไม่มีอะไรดัน
อืม
นี่มันเราอยู่บ้านฉางอ่ะ
มันน่าจะยังไม่มีอะไร กับลุงแดง เครื่องเดิมคาร์บูเรเตอร์
เนี่ยน้ำแอร์ท่อน้ำแอร์มันอยู่นี่นะ แล้วทีนี้น้ำมันจะรั่วไปได้ยังไงเพราะฉีดน้ำฝนมันจะรั่วไปทางไหน แต่ว่ามีสองชั้นอยู่ข้างใน นะเนี่ย มันมีรูอยู่อันนี้ท่อน้ำแอร์ แล้วน้ำฝนมันจะรั่วทางไหนยังหาไม่ออก ต้องดันอย่างนี้แหละ อย่าไปดันตรงนี้พัง ต้องซื้อใหม่ แล้วทำสีใหม่อันเนี้ยฝากระโปรงแต่ดูข้างบนก็ใช้ได้แต่ข้างใน
ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่หาด EOD นะคะ ก็มาเก็บบรรยากาศที่หาดกินรีกันสักหน่อยนะคะ
เห็นคลื่นที่ดินป่ะ
ออกเดินทางไปหาด EOD กันค่ะ หาด EOD จะเรียกอีกชื่อนึงว่าหาดธาราภิรมย์นะคะ จะอยู่บริเวณด้านหลังของสนามบินอู่ตะเภานะคะ ถ้าคุณไปที่นี่นะคะ จังหวะดีๆเนี่ย คุณจะได้เห็นเครื่องบิน take off แล้วก็ landing ผ่านทะเลค่ะ เรามาถึงที่หาด EOD กันแล้วนะคะ ก็เลยเอาลุงแดงนะมาจอดใต้เครื่องบินนะคะ ถ่ายรูปกันสักนิดนะคะ ก็หาดนี้นะคะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่กางเต็นท์ด้วยนะคะ เอาละค่ะทุกคนสังเกตบนท้องฟ้านะอย่างที่บอกว่าหาดแห่งนี้มันอยู่หลังสนามบินอู่ตะเภานะคะ ก็ถ้ามาจังหวะดีๆนะคะ ก็จะเห็นเครื่องบินนะคะ บินขึ้นบินลงแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ภาพมันก็จะไม่ค่อยสวยหน่อยนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์หนูมันเครื่องแค่ 3,000 บาท ประสิทธิภาพของกล้องมันทำได้แค่นี้นะคะ ก็เก็บภาพมาให้ดูกันค่ะ
คนที่คนไม่สนใจที่เจอไม่เจอตามมันเสียงดังมันก็ร้อง
ที่นี่คือหาด EOD หรือ จะเรียกอีกอย่างว่าหาดธาราภิรมย์นะคะ ก็ เป็น ลาน กางเต็นท์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวหนูจะพาไปดูบริเวณชายหาดนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป test รถนะคะ วันนี้เรา test กันระยะใกล้ๆค่ะ ขับมาสัก110 โลนะคะ เราก็จอดแล้วเดี๋ยวเราจะขับกลับอีก110 โลนะคะ เราจะค่อยๆขยับ test ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะว่ารถหนูเนี่ยเพิ่งทำเสร็จนะ เพิ่งออกจากอู่นะคะ เอาละทุกคน แล้วนี่ก็คือทะเลนะคะ ที่นี่คือ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วที่นี่คือ หาด EOD หรือ ธาราภิรมย์ค่ะ อ๋อทุกคนตรงนี้มี บ้านพักนะเนี่ยหนูก็เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยจริงๆหนูก็มาที่นี่ ไม่ได้มาบ่อยนะคะ แต่ก็มาหลายครั้งอยู่นะ ก็เพิ่งทราบนะคะว่าโอ้เขามีบ้านพัก เดี๋ยวเราแอบไปถ่ายกันนะ
เอาละค่ะ บ้านพักที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะคะ หลังนี้นะคะ ราคา 3,900 บาทนะคะ ในคืนวัน ศุกร์เสาร์นะคะ แล้วก็นอนได้2ท่านนะคะ ไม่รับเตียงเสริมนะคะ แล้วก็ระบบข้างในนะคะ เปิดไฟ เปิดแอร์อะไรเนี่ย เขาเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ จริงๆมันก็มีหลังที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ที่แบบว่านอนได้3คนนะ ก็บวกไปอีก 1,000 นะคะ หลังใหญ่ก็คือ 4,900 บาทนะคะ นี่นะ มันก็ดูเป็นสัดเป็นส่วน เป็นส่วนตัวดีนะคะ ทุกคนนะคะ มีอะไรกั้นเรียบร้อยนะ ก็ส่องข้างในกันสักนิดนะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะ นอนมองทะเลด้านนอกนะคะ ก็สำหรับการเทสลุงแดงในวันนี้นะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ รถก็ไปได้ด้วยดีนะคะ ความร้อนอะไรก็ ไม่ขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าหนูก็จะไปเทสต่อเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ